สวัสดีคนราศีเมษทุกคนด้วยนะคะ ขอต้อนรับสู่ช่อง Message Tarot by ตานะคะ จงจำไว้ว่าพวกคุณทุกคนคือ safe zone แล้วก็รอยยิ้มของตา การที่คุณเข้ามาเจอคลิปนี้ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะเราคือพลังงานเดียวกันเลยหากันจนเจอนั่นเอง ใครสนใจดูดวงปรึกษาปัญหาแบบ Healing Heal ใจ สามารถติดต่อตามาได้เลยนะคะ ท่านไหนอยาก support ค่าขนมน้องตา รายละเอียดอยู่ด้านล่างใต้คลิปนะคะ และขอบคุณสำหรับการกดปุ่ม Super Thanks การสมัครสมาชิก การต่ออายุสมาชิก และการ support ตาทุกช่องทางด้วยนะคะ แล้วตาก็มีขายวอลเปเปอร์มือถือเสริมดวง แหวนพวงกุญแจกำไลข้อมือหินแท้เสริมดวง รายละเอียดก็อยู่ด้านล่างใต้คลิปเช่นเดียวกันค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ เรามาดูกันว่า ปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นกับคนราศีเมษในเดือนสิงหาคม จะมีเรื่องอะไรบ้างคะ มาเริ่มเมาท์มอยใส่ไพ่ทาโร่กันได้เลยค่ะ ให้ทุกคนนิ่งตั้งสมาธินะคะ ตาขอเช็คพลังงานก่อนนะคะ Love คนมีความรักนะคะ หน้าตาก็จะดูเด็กลงไปนิดนึง คนราศีเมษ เจอไฮโรแฟนต์ 5 เหรียญ 7 ดาบ เด็กถือเหรียญ 7 ถ้วย ใต้สำรับคือเด็กถือไม้เท้า ตารู้สึกว่า คุณเป็นคนน่ารักอะ ตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกรักตัวเองหรือรู้สึกที่จะชอบอยู่คนเดียว การเรียนรู้บางอย่าง นะคะ การพัฒนาตัวเองบางอย่างหรือแบบ อยู่คนเดียวเยอะขึ้นน่ะ คุณไม่ได้อยากอยู่ใกล้คน toxic อะ หรือถ้าสมมุติคุณ มีคู่แล้วอะ ตารู้สึกว่า คุณ ไม่อยากให้เขาตัวติดกับคุณน่ะ คุณอยากมีเวลาของคุณ คุณอยากจะทำความฝันบางอย่าง อยากจะเริ่มต้นทำตรงเนี้ย แต่คุณยังไม่ได้เริ่มทำมัน อาจจะอยู่ในกระบวนการการเรียนรู้บางอย่างอยู่ เช่น อยากจะเป็นคุณครู เป็นคนสอนคนอื่น ให้รักตัวเองก็ได้ เหมือนที่คุณได้รักตัวเอง นะคะ อาจจะโฟกัสกับการ หาเงิน การทำงาน การเรียนรู้บางอย่าง หรือการมุ่งเน้นการทำความฝันของตัวเองให้กลายเป็นจริง ถ้าคุณบอกว่าคุณไม่ได้มีปัญหาเรื่องคู่นะคะ คุณอาจจะอยู่ในช่วงของการทำยังไงดี ฉันถึงจะปิดหนี้ก้อนนี้ได้ หรือ จะต้องศึกษายังไงอะ ฉันถึงจะสามารถมีชีวิตที่แบบมีอิสระในตัวเองมากกว่านี้ หรืออยากจะอยู่ตรงไหนฉันก็ทำงานได้อะ ศึกษาเรื่องนี้ลับๆก็ได้นะคะ ไม่ได้บอกคนอื่น เพราะอาจจะมีคน คุณอาจจะอยู่ใน สังคมที่แบบคนข้างๆกายคุณอะค่อนข้างจะตัดสินคุณอะนะคะ แต่คุณไม่ได้เสียเวลาไปทะเลาะหรือพยายามอธิบายอะไรนะ เพราะคุณรู้สึกว่ามันไร้ประโยชน์อะ แต่คุณจะโฟกัส เขาบอกให้พูดคำย้ำจิตดู หรือสร้างภาพจินตนาการดู คุณก็จะลองทำตรงเนี้ย ก็ได้นะคะ นี่คือพลังงานโดยรวมของคนราศีเมษที่มาดูนะจ๊ะ อยู่ในความรัก ความรักตัวเองก็ได้ หรือในอยู่ห้วงของการรัก คนอื่นบนโลกก็ได้ค่ะ อยากจะทำให้คนอื่นรักตัวเองก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วเรามาดูซิว่า ปาฏิหาริย์ ที่จะเกิดขึ้น ในเดือนสิงหาคม ของคนราศีเมษ จะมีเรื่องอะไรบ้างคะ เห็นไหม มันมีเรื่องความรักอะทุกคน เนี่ย 10 ถ้วย The Lover ประกบด้วย10ถ้วยจ้ะ 3เหรียญ บางคนแอบรักเพื่อนร่วมงานหรือเปล่า ฉันอยากได้ หรือยังไงมาดูสิ เนี่ย 4ไม้เท้า The Hierophant คุณอาจจะเป็นคนที่เป็นโสดก็ได้นะคะ เป็นโสดมานานก็ได้นะ เหมือนกับ เฟ้นฟ้าหาดาว อาจจะไม่ได้โฟกัส ในเรื่องของความรักเป็นหลัก หรืออย่างนี้ก็ได้นะ กำลังอยู่ในช่วง in love ก็ได้นะคะ ถ้าแบบพลังงานเมื่อกี้นะ ย้อนกลับไปนิดนึง พลังงานเมื่อกี้คือมีคู่อยู่ละ แล้วแบบคลั่งรักกันเหลือเกินอะ คลั่งไคล้กันเหลือเกินอะ ฉันรู้สึกว่าคนนี้แหละคือคนที่ใช่ ฉันอยากจะอยู่ร่วมกับเขาไปจนแบบ ร่วมหอลงโลงไว้ด้วยกันอะ คนนี้แหละคือคนสุดท้ายของฉัน ในเดือนสิงหาคม อาจจะเป็นเดือนที่คุณได้แต่งงานก็ได้ หรือได้ตัดสินใจ จะไปอีกขั้นหนึ่ง อีกสเต็ปหนึ่งของชีวิตคู่ ไปจดทะเบียนสมรส ไปเข้างานวิวาห์กันเถอะ ฉันอยากแต่งงานกับเธอ เธอเป็นทั้งเพื่อนของฉัน และเธอก็ยังเป็นคนรักของฉันด้วย หมายความว่ามีความเป็นเพื่อน ในความสัมพันธ์นี้ รู้จักกันมานาน อย่างนี้ก็ได้ เขาอาจจะทำให้คุณเปลี่ยนไป เป็นคนที่ดีมากกว่าเดิม เป็นคนที่ดีมากกว่าแบบแต่ก่อนเนี้ยค่ะ เป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่ขึ้น มีเขาอยู่แล้วคุณดีขึ้น อย่างนี้ก็ได้นะคะ ถ้าเป็นเรื่องคู่นะ จะได้แต่งงาน จะได้ถูกขอแต่งงาน หรือ จะได้ ทำธุรกิจของตัวเองที่เรียนรู้อยู่ เรื่องไม่ทันตั้งตัว หรือตารู้สึกว่ามันคือคู่นี่แหละ มองปรัสเดียวตาก็รู้สึกว่า คู่นี่แหละ ฉันจะไปจดทะเบียนสมรส ฉันจะไป เข้าวิธีวิวาห์ค่ะคุณตา มีการวางแผนกัน ว่าฉันจะแต่งงานกับเธอแล้วนะ ถูกขอแต่งงานก็ได้ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ รักกันมากเลย แล้วถ้ามองเรื่องอื่นล่ะ เนี่ย มันมี sister อยู่ในนี้นะ มันต้องมีเกี่ยวกับเรื่องของการแต่งงานอะ คนราศีเมษ มี plan นะคะ อยากขอคนนี้แต่งงานอะ ไปได้เงินก้อนมา จากคนแบบ คนที่เป็นคนอุปถัมภ์ ดึงดูดมาก็ได้ อยู่ๆก็ได้เงินก้อนเฉย แล้วก็ไปแต่งงาน วางแผนกันเลย อย่างนี้เป็นต้นนะคะ หรือ ถ้าไม่ใช่เรื่องความรักล่ะ คุณ จะพาครอบครัวคุณไปเที่ยว หรือมีแผนจะพาครอบครัวคุณไปเที่ยวก็ได้ วางแผนอยู่ว่าจะไปที่ไหน หรือถ้าไม่ใช่เลย มีคนที่จะก่อตั้งธุรกิจร่วมกับครอบครัว ร่วมกับคู่ของคุณ ร่วมกับ partner ก็ได้นะคะ แต่หลักๆอะตามองเห็นแต่เป็นความรักเนี่ยนะ คลั่งรักไม่ไหว สองไม้เท้า ต้องอ่านหลายๆแบบ 5ถ้วยค่ะ The Hermit ราชินีถือดาบ สมมุติว่า ถ้าคุณไม่ได้จะไปแต่งงาน ถ้าคุณไม่ได้จะแบบ มีงานวิวาห์หรือแบบมีคนรักอยู่แล้วอ่ะ คุณอาจจะอยู่ในจุดที่แบบ มาโฟกัสเรื่องของ ธุรกิจหรือการไปต่างประเทศในเดือนสิงหาคม นะคะ รวมถึงสิ่งที่คุณรู้สึกผิดหวังอ่ะ คุณอาจจะผิดหวังกับครอบครัวของคุณ ไม่ได้เกี่ยวว่าเป็นคู่รักนะคะ อย่างเดียวนะ อาจจะคนในครอบครัวพูดกับคุณไม่ดีเลย คุณรู้สึกผิดหวัง แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองอะ ไปรับคำเหล่านี้มาแล้วก็คิดต่อ เนี่ยในเดือนหน้าระวังด้วยนะคะ ระวังว่า คำพูดของคนเราอะเปลี่ยนให้อีกคนเป็นอีกคนหนึ่งได้เลยอะเพราะฉะนั้นต้องมีสติแล้วไต่ตองให้ดีว่ามันจริงหรือไต่ตองว่าคุณควรจะเศร้ากับคำพูดของคนอื่นจริงๆหรือเปล่า ตามองเห็นว่า ถ้าคนที่เป็นโสด เราไม่ได้คิดเรื่องของความรักอะ คุณอาจจะชัดเจนในเรื่องของการเรียนรู้นะคะ ในเดือนหน้านะ จะได้ตัดสินใจเรียนบางอย่าง หรือจะได้ตัดสินใจ ก้าวข้าม สิ่งที่คุณรู้สึกว่าฉันไม่เคยคิดที่จะไปแบบโยกย้ายตำแหน่งงานไปทำงานตำแหน่งนี้เลยอะแล้วกลายเป็นว่า คุณได้ย้ายไปทำ แล้วคุณก็รู้สึกมี passion กับมันมากๆ อยากจะโฟกัสกับงานเนี้ย อยากจะเรียนรู้ให้เก่งขึ้นกว่านี้ก็ได้ ถ้าเป็นเรื่องอื่นนะคะ ต้องพูดหลายๆเรื่องนะ แล้ว เรื่องการเงินล่ะ ตาดูให้หลายๆเรื่อง การเงินเนี่ย มีโอกาสจะได้เงินหรือว่าเป็นยังไงคะ ในเดือนสิงหาคม ให้ระวังเรื่องของการเงินนะคะ การใช้เงิน จะมีบางคนที่มาให้คุณลงทุนน่ะ แล้วก็ เนี่ยทำอันนี้สิ อนาคตเธอได้เงินเยอะแน่เลย ระวังนะคะ ระวังเรื่องการเงินด้วยนะ เงินก็จะมาจากงานที่คุณทำอยู่ หรือสิ่งที่คุณเรียนรู้อยู่ เช่น ถ้าคุณเล่นหุ้น คุณก็จะได้จากหุ้น ถ้าคุณเอาเงินไปต่อเงินบางอย่าง ที่คุณได้ไปทำไว้นะคะ หรือไปเป็นครูให้คนอื่นแล้วเก็บเงิน เช่นไปเป็นหมอดู เป็นหมอดูเพราะว่าผ่านอะไรมาเยอะ รู้อะไรมาเยอะ แล้วก็ได้ค่าครูก็ได้ในเดือนหน้านะคะ มีอะไรอีก เดอะสตาร์ภาพสีด้วย โด่งดัง ในสายงาน ในสิ่งที่คุณจะทำ มาดูเรื่องงานสิ เพิ่มเติมนะ ไปต่างประเทศหรือเปล่า รอวีซ่าอยู่ กังวลอยู่ว่าจะไม่ได้ ทะเลาะกับใครบางคนด้วย เธอไม่ได้ไปหรอก ความฝันของเธอเธอทำไม่ได้หรอก ทำไมล่ะ เก้าถ้วยขึ้นมา ทำไมจะทำไม่ได้ล่ะ ถ้าฉันจะเอาฉันได้หมดแหละ ถ้าฉันจะเอาอะไรอ่ะ ฉัน เอามาได้หมดแหละ แบบนี้เลยนะคะ อาจจะมีแผนที่จะแบบ เดินทางไปไหนสักที่หนึ่งก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ ตาบอกเลยนะว่าในเดือนหน้า อาจจะมีเรื่องคู่ ได้เจอคู่ได้แต่งงาน ได้มีความคลั่งรักในเรื่องของความรัก โฟกัสเรื่องความรัก อาจจะบางคนก็อยากจะอยู่คนเดียวมากกว่า มีหลายๆพลังงานนะคะ บางคนก็รู้สึกผิดหวังในธุรกิจ หรือในงานที่คุณทำ บอกตัวเองเสมอว่าไม่เป็นไรนะคะ ขอไพ่สรุป4ใบค่ะ 1เหรียญ 6เหรียญ 1ไม้เท้า ภาพรวมนะคะ โอ้ยเอาอยู่อยู่แล้วเจ้า คิงถือไม้เท้าค่ะ กดกระดิ่ง ใต้สำรับคือเด็กถือถ้วย อาจจะได้เริ่มโปรเจกต์ใหม่ๆนะคะ คนราศีเมษในเดือน สิงหาคม ได้รับเงินก้อนไม่ว่าจะเป็นจากโชคลาภก็ได้ หรือได้รับโอกาสดีๆที่ได้ช่วยเหลือคนอื่น มีโปรเจกต์ใหม่งอกอีกละ คนราศีเมษจะเป็นคนที่แบบว่าชอบ take action ชอบลงมือทำ ถ้าเรียนรู้อะไรก็จะไปให้สุด จะมีภาวะความเป็นผู้นำสูง บางคนมีความเป็น perfectionist สูง อย่างเช่นน้องตานะคะ ก็ ปล่อยชิลบ้าง พลาดก็หัวเราะกับมันบ้าง อย่าไปโหเสียนะคะ ลองดูค่ะทุกคน แล้วคุณจะเบามากขึ้น บทสรุปของคุณ คุณอาจจะได้รับการช่วยเหลือเรื่องของการเงิน หรือโอกาสที่ดีในการไปเริ่มต้นงานที่ใหม่ ในการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายตำแหน่งงาน หรือ ใครอยากเปิดธุรกิจเอาเลย แต่ถ้าคุณเคยมี ความผิดพลาดในเรื่องของธุรกิจคือลงทุนแล้วเจ๊งมาก่อนอะ ต้องไปฮีลลิ่งตรงนี้ให้หายก่อน ถึง จะไม่กลัวว่ามันจะเกิดขึ้นอีก นั่นเองนะคะ เอาละค่ะ ไพ่ยานาโลกอยากบอกว่าอะไรจ๊ะ เนี่ย มีความคลั่งรัก สูงมากๆ เอาไพ่ไว้ด้วยนะคะ เพื่อความกระชุ่มกระชวย จะได้รับการช่วยเหลือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่า มาดูไพ่ยานันโลกกันค่ะ อุ้ย ใบนี้ โดดเด่นเห็นไหม The Star จริงๆคุณเด่นเด่นอยู่แล้ว แต่ก่อนน่ะคุณเด่นจนคนอื่นอาจจะพูดกับคุณไม่ดีแล้วคุณทำให้คุณ drop ลงไปก็ได้ จะได้เลือกทางที่ดีนะคะในเดือนหน้า ฟื้นฟูไฟกลับมาจ้า สิ่งศักดิ์สิทธิ์มองคุณอยู่นะ ความพยายามเป็นผล ใต้สำรับคือดีกว่าเดิม กดกระดิ่ง โดดเด่นในเดือนสิงหาคม งานก็ได้ค่ะ หรือถูกหวยบ่อยก็ได้นะ ในเดือนหน้า จะมีทางมาให้คุณเลือก คุณจะได้เลือกทางที่ดีมากขึ้น ฟื้นฟูกำลังกายกำลังใจตัวเองนะคะ ที่คุณรู้สึกอึดอัดอยู่ เหมือนโดนกดทับบางอย่างอยู่ คุณจะพยายามให้มันดีมากขึ้นได้อย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็ไพ่พันตาค่ะ อยากบอกว่าอะไรคะใครที่เคยกลั่นแกล้งคุณ ใครทำใครได้รับ ไพ่กระเดิด คุณก็ให้ความรู้ไป อยากกลั่นแกล้งฉันก็กลั่นแกล้งไปเถอะ คุณจะก้าวข้ามมันได้ แน่นอนค่ะ ขอไพ่แนะนำ2ใบรักตัวเองให้เยอะๆค่ะ เหมือนที่คุณเป็นเนี่ยแหละ มีบางอย่างจะเอามาให้แล้วเห็นไหม เอาไหม ถ้ารับก็รับคำทำนายไปเลยจ้า อย่าหันหนีฉันสิ ฉันกำลังจะมอบให้กับเธออะ มองเห็นฉันไหม คุณอาจจะรู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งในสิ่งที่คุณมีอยู่ละ รู้สึกไม่มี passion รู้สึกขาดอะไรไป แรงบันดาลใจในเดือนหน้านะคะ คุณจะมีชีวิตที่ดีมากกว่าเดิม รักตัวเองได้มากขึ้น มองเห็นสัญญาณบางอย่างได้ชัดขึ้น แล้วก็เยียวยาตัวเองได้ตรงจุดมากขึ้นแน่นอนนะคะ คุณอาจจะเป็นคุณครูให้คนอื่นได้ด้วย เห็นไหม ให้ความรู้กับ The Hierophant เป็นได้อยู่แล้ว ปลดปล่อยคนอื่นให้พ้นทุกข์ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ คุณเก่ง คุณมีดีในตัวเอง แล้วขอให้คุณจงเชื่อเถอะค่ะว่า คุณคือคนที่กำหนดโชคชะตาตัวเองได้ ว่าจะเป็นไปในทิศทางไหน มองเห็นภาพรวมคร่าวๆ แต่อาจจะไม่ได้แบบรู้ว่ามันจะเป็นไปในทิศทางไหนแบบ 100% แต่คุณมองเห็นแล้วว่าถ้าฉันคิดแบบนี้ อนาคตจะเป็นแบบนั้น อย่างนั้นเป็นต้นนะคะ แต่ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนเสมอเลย รักทุกคนเสมอเลยนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ก็หวังว่าทุกๆคนจะได้รับพลังงานด้านบวก แล้วก็การ healing heal ใจจากตานะคะ มีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกๆวัน ให้คิดว่าโลกนี้เป็นแค่เกม แล้วคุณต้องผ่านด่านไปให้ได้ รักทุกคนเสมอเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะคือใคร Message Tarot by ตาขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ต่อไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ